อืมสบายดี
ลูก ลูกล้มน้ำหน่อยหนึง
อืม
โป่งโป่งฟื้นอันนี้ก่อน
อืมอืม
สบายดีแม่เฒ่า
ใช่
แม่เฒ่าสบายดี
ไป อืมสบาย
เอาที่ยกให้
น่าสวยอ่ะ
<laughs> ยอดช่วย
ตกอ่อน
เดินไป
โอ้ถูกถูกถูก
เออเออ
ความหนัก
อืม ถือภาษามามามา
อยู่ดีมีแห้งนะแม่เฒ่าเนอะ
เออจ้าสบายดี
ค่อยค่อยไปค่อยไปแม่เฒ่า
ตลาดมาอันนี้ก็ตลาดมาขายสายเม็ดอ่ะ
โอ้เบิ่งเกิบเพิ่นพี่น้อง
อืม ของของตลาดเหอ
เกิบขาดแล้วก็เอาผ้าใส่เนาะ
อืม คาแต่ยังแขนหัวจุฬามันมีอกลมเลย
อืม อืมอืมอืม
ตลาดเหอเม็ดทีเดียว
อันน่ะ สบายดี พ่อแม่พี่น้อง การยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ กาพอดีเฮามาเห็นผู้เฒ่าเอ้ฟื้นมา โอ้ตอนแดดร้อนๆเนาะทุกคนเนาะ สบายดีไหมเฒ่า สบายดี
ฮะ
สบายดี
สบาย
โอ้เป๋ฟื้นใหญ่แท้ๆไปยังมา
อืมเอารั้วเคลมเอารั้วไปสิล่ะ
เอาลัว
อืม
แม่เฒ่าปูงก่อนนะ
อืมสบายดี
ลูก ลูกล้มน้ำหน่อยนึง
อืม
โป่งโป่งฟื้นอันนี้ก่อน
อืมอืม
สบายดีแม่เฒ่า
ใช่
แม่เฒ่าสบายดี
ไป อืมสบายดีทุกคน
เบิ่งคู่ดอยจับอันนี้ เบิ่งแม่เฒ่าเอานี่ลงก่อนเนาะ
อืม อืมไม่ต้องไอ้ยาไหนไปหรอ
ลูกอีลมน้ำหน่อยนึง
อืมลมลมเลย
ลมในนี้ก็ได้
อืมนึ่งเลย
โอ้นักโอ้แม่เฒ่า
นักโอ้
อืมนักแต่เป็นโรคเลย
นักโอ้
แม่เฒ่า
อืมฮะ
บ่นึงลูกลมน้ำลูกเจ้าเงินให้
เออเอาเอ้ม่วนเดียว
เอาลงก่อนเนาะ
เอ้อุโลกเลยเลยไปแล้ว
ฮะ
มันยังคนเลยเป๊ะเป๊ะ
บ่นึงลูกเจ้าเงินให้
มาม่วนแล้ว
เอาอ่ะ
อืมเอามีกลมบ่
เงินเอาอ่ะ
พระหาชูเฮ้
<laughs>
น่าถือกัน น่าถือจะเอายอด
แม่เฒ่า
อืม เออพระหาชูไว้ชูไอ้ หน่วยอ่ะ น่าจะเอายอดเนี่ย
อืม ลมน้ำเฮาก่อนบ่ได้อ่ะ
ฮะ
นั่งลมก่อนบ่ได้อ่ะ
เออ ล่มเลย
เอาเอาวางไว้ก่อนบ่
อืมบ้าไปเอามามือ
<laughs>
ยังเป๊ะเป๊ะ แล้วเถือกัน
เออ
สบายดี
เออสบายดี
เออแล้วกิน
เฒ่าชื่อหยังเด้
ฮะ
ชื่อหยังเด้
ชื่อเงาเนี่ย
ชื่อแม่เฒ่าเงา
อืมอันนี้เออนี่เกาเนี่ย
เกา
อืม
เออแม่เฒ่าอยู่บ้านไหนเด้
อืมอยู่บ้านมหังนี่แล้ว
บ้านเมืองฮังเมืองมันหยังเกาะ
อืม อืมอยู่มหังตอนมหังนี้
เมือง
อืมอันนี้เอินเกาเนี่ย
เออเกา
อีจิกเราไปไปอื่นเดี๋ยว
เก่า
โดย
ไปตรงเขาอื่น
แม่เฒ่าเกา
เฮีย
อ่าอยู่บ้านเมืองฮังเมือง
อืม อันนี้เกามาหังนี้เฮานี้แล้ว
เมืองเมืองเมืองโซเบาเนาะนี่เนาะ
อืม
เมืองโซเบา
อืม มันแท้
เออแขวงหัวพันเนาะ
อื ม
อืม
เออ
อืม
แต่เนาะ
แม่เฒ่าอายุจักปีแล้วเด้
จ้าไปหัวเนี่ย
จื้อบ่ได้
บ่
อืม
จื้อบ่ได้อายุ
ลืมไหม
ลืมหมดแล้ว
ลืม
เออแท้
อืม
แน่แม่เฒ่านั่งก่อนนั่งก่อน
อืมนั่ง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  เดี๋ยวไปรู้กัน
แม่เฒ่าเออเอารวมไว้กัน
เดี๋ยวเอ้ย
โอ้เอายอลู
เนี่ย ไม่รู้อะไรเนี่ยแค่นั้นเลย
เออเออ
เออ เออ
เออตั้งไว้ก่อนก็ได้ตั้งไว้ก่อนก็ได้
มันอยู่อ่ะนี่นะ
บ่อยู่
อยู่อยู่
เอออยู่แล้วเบิ่งลูกหลานจับไปที่นี่ นั่งก่อนก็ได้แม่เฒ่า
จับไปรู้รู้
ด้วย
เออนั่งก่อนนั่งก่อนก็ได้นั่งก่อนก็ได้
ชู้เอ้ย เออจับใส่รู้ชั่วเนี่ย
เออหลัวตก <laughs> เพิ่นเอาฟืนมันตก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลูกลูกหลานให้จับใส่ลูกหลานให้จับใส่
อืม
<laughs> อืมแม่เฒ่า
ฮะ
แม่เฒ่าบ่มีลูกอ่ะ
เออบ่ให้มี
บ่มี
บ่ให้มีจักตัวจักตัว
บ่มีจักคนเลย
ยุ่งเขาหรอกอืม
เออแม่เฒ่าอยู่นำเขา
อันนี้จะอยู่จะกินเขาหรอกเบไม่เขา
เออ อยู่นำไผเด้
ยุ่งเขา
อยู่นำพี่น้อง
อืมพี่น้องก็ยุ่งเพื่อนนั้น
เออ
เพื่อนเขามาอยู่หาสามเม็ดแล้วนั่นเนี่ย
น่ะ หาดสาด
อืมอันนี้เขาอยู่แล้ว
อ๋อ
เขา
บอลี่
เอ้า
ก็หาสาม
อันยกอันนี้เพิ่นไปห่มเพิ่นบ่ฮ้อนฮ้อนไหม
มา มาไอ้ปันเขาเนี่ย
เนาะ
ปันเขาละสังเขาจะไป
อ่ะดับบ่ล่ะ
ไปอยู่หาสามเม็ด
หาจับกล้องอะไร
อันนี้อยู่ในบ้าน
แม่เฒ่า เฮาไปไปอยู่บนโฮมหน่อยนึงบ่
อืมอยู่นี่ใช่มันมาเมื่อไรใช่หรอ
ฮะ
จะไหนไปหรอก
บ่ลูกลูกหลานล้มนั่นนึงบ่นึงลูกหลานที่เอาเงินให้แม่เฒ่าไว้ซื้อข้าวกินนะ
อืม อืม เออแล้วกินยวนนะ
นี่สิบพันได้น้อยโพดบ่นึงลูกหลานให้เป็นแสนเลย
อืม อืม นี่กินยวนนอนเนี่ย
ลูกหลานเป็นกำลังแห่งใจให้เดี๋ยวอันถามทักทายสบายดีแม่เฒ่าก่อนเดี๋ยวเรา
อืม จะไปก็เลยช่วงมากก็สบายเปล่า
อืมโอ้มาแต่พูนมาแต่อันเมืองแอด
โดย
ที่นี่ชื่อไปก็เลยที่นี่นะ
สิไป สิไปเวียงไช
สิไปเมืองเวียงไช
อืม
ไปเมืองเวียงไชโดย
ไปเวียงไทยไปทำเนื้อ
โดย
อ่า
แม่เฒ่าอันนี้เอาไปเฮ็ดหยังเด้เนี่ย
อันนี้เอาไปตามตัวนี้เราไม่รู้ว่ายังเป๊ะเป๊ะ
ไปตาม เพิ่นว่าเอาไปใช้เนาะ
ไปชงที่จะมามือ
อ๋อ
โอ้แม่เฒ่าว่าเฒ่าเรามามาแบกอันนี้ตืม
แต่ อืม
คือบ่ให้แม่เฒ่า
นี่เป๊ะเป๊ะอืม
แม่เฒ่าคือบ่ให้ลูกหลานมาเอา
เออมาม่วนแล้วเอาเอาผ้าหาชู
<laughs>
ไล่เสือ
แม่แม่เฒ่าอะนะ
อืมมันจะ
อารมณ์ดี
เอา
ไล่เสือจะก็จะหัวข่าย
เอาเอานี่ไปไว้แล้วยังสิกลับมาตื้อมา
อืมอันนี้เอิญเก้าเนี่ยยี่แต่ไปอื่น เขามาละลมเอาไปพื้น
เออ แม่เฒ่าอยู่เรือนผู้เดียวเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม เบมายับจักถือเอออยู่เพียวยุ่มเขา
อืม
อืมเขาเปิดกับเอ็มคิดมือหาสามเม็ดแล้วไอ้เดียวอยู่หรอก
เอาเขาไปอยู่บ้านหาดซาน
อืม อืมหาสามมาลบลมเออให้ปันเขาเนี่ย
แล้วเฮาไกลมา
ปันเขาห้างแล้วก็จะเมื่อเดียว
เออ
มันก็นอนคาสาร
แม่เฒ่า
อันนี้
อยู่เรือนนี่เฮาเอาข้าวเอาหยังทางใดมากินเด้
ไรแท้
เอาอยู่ไสมากินได้ข้าวอ่ะ
กินน้ำเขา
กินนำเขา
อันนี้ก็กินน้ำเขาอืมเขาเลี้ยงเหอกินน้ำเขาเขาไปเลี้ยงเขาโป๊ะ
เออน่ะ
เขาแบ่งให้บ่ได้กินเนาะแม่เฒ่าเนาะ
กินอย่างเขาเออแท้
อื
อ๋
ม
อืมเขาไปเลี้ยงเขาทุกเทจะกินอย่างเขา
อ
เขามาไปเอาหงไปเอาเขา
อืม
อืม
เบิ่งเกือบ <laughs> เกือบขาดแล้ว
อันนี้ครับครับแต่เกือบเอาตลาดมาอันนี้ก็เอาตลาดมาขายสายเม็ดอะ
โอ้เบิ่งเกิบเพิ่นพี่น้อง
อืมของของตลาดเหอ
เกือบขาดแล้วก็เอาผ้าใส่เนาะ
อืม ข้าแต่ยังเขียนเหอจุฬามันมีอากมนี่
อืม อืมอืมอืม
ตลาดเหอไม่ทีเดียว
อนาคนอยู่ตลาดเอาให้
มันแต่ตลาดนี้
อืม
อันนี้ก็ยุ่มเข้าบ้านนี้
แม่เฒ่าบ่มีผัว
เออไม่ให้มีโล อยู่ที่นี่หรอก
แม่เฒ่ายังโสด
บ่เคยมีจักเทื่อ
เออไม่ให้มีผู้เอา
โอ้ก็คือเพิ่นบ่เคยมีผัวบ่มีลูก
ไม่ให้มีผู้มักตักตัวอยู่นี่เลยต่อไปหรอก
อ๋อ
โดยโดย
โสดตลอดกาลนะแม่เฒ่าเนาะ
อืม แต่เอ้ย
ครองโสดได้
อยู่นี่นี่ต่อไปบ่ให้มีเฟ้อเฟ้อ
โดนที่สุด
โดยโดย
นั่นก็แต่
<laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา
อ๋อ
บักนักๆ
ที่จะนี่
อ้าวไม่เท่าวักแห้งเนาะไม่เท่าเนาะ
เบิ่ง
แต่
แม่เฒ่าปีมาแต่ไสอันนี้
อืมไปบ้านมาห้างนี้หรอก
อ้าห่อนโพดเนา
อืม
แม่เฒ่าเปอยู่ป่าพุ่นมา
ะ
แต่ไม่มี มีก็เอา
เก่าอยู่พุ่นมา
อืม
บันได
อยู่ป่าพุ่น
เอาอยู่หัวหน้ามันมีเขาไม่ได้
อยู่เทิงพุ่น อยู่เทิงพี่
ไปคุณได้คุณได้เฮายกอันนี้ไอ้แม่ไปไปไปโฮมให้เพิ่นบอก
แม่เฒ่าเขาไปอยู่โฮมหั่นหน่อยหนึงไป
ห่อนโพด
โอ้โธ่บักนักๆเนาะ
นี่มาอีกแล้ว
อืมนักแท้วันนี้
เออไปโฮมก่อนไปโฮมก่อน
ไปนี่ก็ได้อะ
นี่
ไปสิก่อนคุกคิวเนาะ
อ๋อไปนี่ก็ได้ไปนี่ก็ได้
ปลา
ไอ้มันไอ้พี่ชูมือกันละ
เฮาสามคนทุกค่น
แต มันไม่ใช่แท้
แม่น
โอ้หนักหนัก
เบิ่งแม่เฒ่าแบกมาผู้เดียวเนาะ
โอ้บักหนัก
โอ้โถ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 
แม่เฒ่าแบกผู้เดียวได้เฮาสามคนยก
อืมแต่
เกือบเมื่อคืนน่ะ
อืม
โอ้
เนาะพี่น้อง
โถโถโถแม่เฒ่าอัน
แม่เฒ่ายกคนเดียว
ลูกขอถามหน่อยเด้อ
เอาสามคนยกเกือบ
อืม
แม่เฒ่ามีชื่อเสียงเรียงนามจังไดก็
บ่ขึ้น
ชื่อเสียงชื่อแม่เฒ่านี่แม่เฒ่าชื่ออะไร
ชื่อเสียงไปเลย อันนี้นะอันเก่า
ชื่อ บ่ชื่อแม่เฒ่าชื่อชื่อแม่เฒ่า
อืม ชื่อเก่าอันเนี้ย
อ๋อเพิ่นว่าเสือเสือเก่าบ่
สื่อเก่า เสือ
เก่า
ได้ถาม
ติ
ละล่าหรอก
ชื่อเพิ่นน่ะเพิ่นชื่อหยัง
แม่เฒ่าจื้อเลย
อันนี้ชื่อเก่าเนี่ย
จื้อแม่เฒ่าจื้อเลย
อืม
จืด
ไม่เท่านี่ชื่อเก่า
สื่อเก่าสื่อเก่า
อีเก่าแบบนี้เนอะ
เฮ้ยอีเก่าเอ้ยแม่นั่นนี
โอ้โห
อืมมันเก่าแท้
่ เอ
แม่เฒ่าชื่อ
เก่า
อ
ว่าเก๋า
มันแต่เออ
เออ
ลูกหลานเลยเข้าใจว่าแม่เฒ่าว่าเสือแม่เฒ่าเก๋าซั่นดอกเอ้ย
แต่
ชื่อเนาะ
เก่า เนอะ
โดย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 
เอออีเก่า
ก็คือเป็นชื่อเพิ่นทุกคน
แม่เฒ่าเก๋าอีแม่เก๋า
อืมอืม เออไม่เท่าเก่าเก่าเออไม่ได้
คุณยายเก๋าเนาะ คุณยายเก๋าคุณยายอีแม่ได้จักปีแล้ว
จักบ่ฮู้
บ่ฮู้อายุซ้ำแต่ว่า
อืม บ่ฮู้เข้าเข้า เข้าฮู้แต่เขาว่า
ยังบ่ทันมีลูกมีผัว
เออบ่ให้มีโลบ่ให้มีผู้มักจังไว้
อ๋อโสดมา
อืม
อืม
ตั้งแต่เก่าพู้น
กำนึงก็โป๊ะให้มีผู้มัก
บุญเพิ่นมัก
อันนี้อยู่ภาษาชอบแล้วอันนี้นะ
สาวโสดเลยตอนนี้เนาะ
อืมแต่
เออ
<laughs> พวกก็ไม่มักสักคน
เอ
เออ
ชาวสชีดแล้วอันนี้นะ
อ
แต
<laughs>
่
สดสดเลยเนาะ
เอ้ย อืม
อืม
น้องกับลูกกับเอ้ยกับน้องสาวเอาแม่เจ้า
อืมพี่น้องเอาผัวมาละ
เอาไปผุ่นไปเฮมาอืม
โดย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 
ไปเฮแล้วมายามจักมิด
อือหือ
นำมายาบ
อืม
เดี๋ยวนี้ สมือเขาสิมายามเอ้เขาไปเฮมาเบดมา
อ๋อ แล้วเดี๋ยวนี้แม่เฒ่าอยู่เฮือนผู้เดียว
อืมแต่อยู่เพียวอยู่มเขา
อยู่นำผู้ใดกับเขาน่ะ
อยู่นำให้ฉัน
อยู่นำ
มันนั่นเขามาหาฉันเม็ดเขามาฆ่าเม็ดครัว
ในแม่เฒ่าอยู่นำเอื้อยอะนำอ้ายอะ
อืม ฆ่าบ้านเขา ไอ้พี่ไอ้ตายแล้ว
พี่อ้ายตายแล้ว
พอพอเท่าเชียแล้วพอเท่าน่ะอืม
อ๋อ
นั่นแต่ข้าเขาอยู่หรอก
เออเดี๋ยวนี้เหลือแม่เฒ่าอยู่คนเดียว
อ๋อ
อืมอยู่เพียวอยู่หอมเขาอืม
โอ้โดยโดย โอ้โดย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 
อืมเสียอยู่มเขาเลยนะ
โดยโดยโดย
อยู่เพียวอยู่เศร้าหรอก
โดยโดย
อืม
ป้าโธ่
อยู่ไม่เสาไม่เสาก็จะฉันเพื่อก็เมื่อฉัน
อันนี้ว่าให้ลูกให้หลานมาเอาเด้ให้หลานมาเอาให้บ่ว่า
อืมม่วนแล้วพระหาชั่ว อืมเอาแล้วเถือกันแล้วเถือพระหาชั่วแล้วช่วยเฮ้ย
<laughs>
<laughs>
พระหาแต่
อ๋อ
อืมพระหาชั่วอาชั่ว
บ่อายแม่เฒ่าสิอายหยัง่
อาแต แล้วเถือกัน
บ่งามบ่อายน่ะ
อืม
แม่เฒ่าอาย
<laughs> อ่าแม่เฒ่าอาย
อ๋อ
อืมแล้วเถือแต่เถือกัน
อายเลยผู้ลูกผู้หลานก็เป็นลูกเป็นหลาน
อืมพระหาแต่ มันจะรู้ไปแล้วก็จะเกลียน
เออแม่เฒ่าก็เป็นแม่เป็นคุณยาย่ไป
แต อืมแม่พระหาช่วยเถอะ
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ
แต
พวกลูก่พวกหลานถามหั้นแม่นอีแม่อยู่คนเดียวเนาะอยู่เรือนแต่ว่า
อืม อืมคนเดียวแต่คนเดียวซื้อยุ่มเขาอืม
อยู่นำเขาอะ อยู่เรือนเขาอะ
อืม
เขาหั้นเป็นพี่น้อง
อืมพี่น้องเพื่อนเดียว
พี่น้องเรือนเดียวกัน
อืม
อ๋อ
อัน เอี้ยวง่อยกันนะ ฆ่าแล้วฆ่ามันต้องเพื่อนเดี๋ยว ฆ่าเอ็มคิดเอ็มคิดเมื่อพุ่นเดี๋ยว นั่นจะจ้าเขาอยู่หรอก ไม่รู้เขาจะเมื่อพุ่นมาอยู่สาร
มาอยู่นำผัวติ
อืมมันก็นอนพุ่นถ้าไม่พุ่นมาเอ้ยจะเลย
อ๋อ
บ่มี
ยุ่มเขา คู่เฮือนเขาอยู่พุ่น
อืม
หาสารแต่บ้านหาสาร
โอ้เขามาตั้งเฮือนอยู่พู้นน่ะ
อืม เอามาให้ปันเขาในชื่นชมนี่
อ๋อ
เขาห่างแล้วห่างแล้วเมื่อ
โดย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 
เมื่อเม็ดไม่รู้เขา เนี่ยแต่เขาอยู่เดียวเลยนะ
อืม
อันนี้คือยุ่มเขาเดียวเลยนะ
<laughs> อยู่นำเขาเนาะ
อืม
บ่มีลูกบ่มีผัว
ฮ่าเฮ่เลย
ก็อันอีแม่เฒ่าแล้วแม่เฒ่าเฒ่าแล้วคือว่ายังมาเอาฟืนอยู่คือบ่ให้ลูกหลานมาเอา
อืมเอาแต่ ตอนนี้แล้ว
ก็ให้ลูกหลานเขาเจ้ามาเอา
บ่มอนแล้วแล้วเดี๋ยวก็พาหาช่วย
เออ
อืม
โดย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 
มันบ่เข้าใจเฮาปานใดเนาะ
อันนี้ไอเรื่องสาวสดแล้วเฮมี เพิ่กับเฮมี
แม่เฒ่าแม่เฒ่าเป็นชนเผ่าหยังเด้
ฮะ ช่าง
เป็นชนเผ่าหยังเด้
เห็นแต่อืม
แม่เฒ่าเป็นชนเผ่าหยัง
อืมจักเฮหู
แม่เฒ่าเป็นไตแดงไตดำ
อืม
หรือว่า
อืมแต่แต่แต่พระลาวลาหรอกนี่นะ
ลาวอะ
อืม
อ๋อแม่เฒ่าเป็น
พระลาว
เออ
คนลาว
พระไตชัดตัวนี่นะ
ไตสดเลยเนาะ
ใต้เป็นคนใต้เป็นคนใต้เนาะ
อืมไม่แต่ รู้ยังไม่พอ
อ๋อ
เธอ
โดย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 
อืม
ยังไม่ให้มีสู่มีแฟน
แม่เฒ่าเราอยู่เฮือนเฮาเอาข้าวทางไหนมากินเด้
ฮะ อืมกินเลย
ข้าวอะ แม่เฒ่ากินข้าวแล้ว กินข้าวกับหยังเด้
กินแล้วกินแล้วจังมา
กินข้าวกับหยังเด้
กินก็มีครั้งกินฟ้าผักกาด
กินแต่ผักกาด
อืมเก็บผักกาดล่าหรอก
ผักกาด
แม่เฒ่ากินข้าวนำไผได้อยู่พุ่นน่ะ
อืมกินกินอย่างนั้น
กินคนเดียวอะ
อืมมันจะ
กินคนเดียว
คุณเนี่ยคำแบงมาหุงแบงมาเหอะ
โอ้
เออพี่น้องพี่น้องหึ่ง
อืม ชายเบียงเหอะแต่หรอกอืม
พี่น้องแบ่งมาให้ติ
คน
แต่เขาเบียงเขาเม็ดถูกสู้เพก
อ๋อ
<laughs>
อืม
ข้าวเด้ข้าวไม่เฒ่าเอาก็ได้มากินเด้
มีเรากินในจุฬาแล้วก็
ข้าวเนี่ยข้าวกินน่ะข้าวอ่ะ
อืมกินแต่
เอาทางไหนมาเด้
ยะบูน้ำ
เพิ่น
<laughs>
อืม
มีแต่เพิ่นแบ่งมาให้กินเท่ย
อืม
มีแต่เพิ่น
อ๋อไม่ใช่เพิ่นแบ่งมาเนาะ
ไม่แต่
เพิ่นแบ่งมาให้
กินผักผักเนาะเนาะ
น่าจะแม่นลูกหลานพี่น้องนั่นแหละแบ่งมาให้กิน
อืม
อืม
อ๋อ
กินแต่ชอบขาเรามีเดียวเราอ่ะ
น่ะ
อืม
ถึงว่ามีกลมแม่
แม่เฒ่าก็อยากกินเนื้อ
อืมเนื้อเอ๊ะมีกลมตานะ
พูดว่า
อยากกินน่ะ
อืมกินแต่เอาไหลมีอัน
เพิ่นว่าซี้น
เออ
กลม
มันอยากกินซี้น
เพิ่นว่าสิอยู่ตลาดหลายแต่ว่า
อืมมีกลมก็ไปกิน
แม่นแม่น
บ่มีอันซื้อ
มันก็
อ่
แม่นแม่นแม่น
อื
า
แม่น
ม
แม่แต่
จักหน้อยเด้จักหน้อยผู้ลูกสิซื้อซี้นให้ซื้อเยอะให้
อืม ชื่อมีอันกลมบ่
<laughs>
ชื่อแล้วพระห้าชูเรื่องพระห้าชูเม็ดอืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
แต
บ่ฟังให้แหละ
่ อืมอาชูแท้
จุ บ่อายจุลูกสิซื้อให้เนอะ
อ๋อเพิ่นอายเฮา
อืม
อื
<laughs>
ม
อายกินยอดเลย
เออ
อ๋อบ่อายนี
อาย
่
บ่อายนี
แต่ก็เราอืม
่
มีหยังก็ช่วยเหลือกันไปพวกลูกก็ผ่านทาง
อืม ชื่อพระห้าเม็ดแต
พวกหลาน่ผ่านทางมาพอดี
อืม
พอดีเห็นแม่เฒ่านี่แหละโอ้เปรฟืน
อืม จะนี่ชูจะไปสั่งมันเนี่ย
สิไปอันเวียกอยู่เวียงไส้
อืมชูก็เฮงหามา
มา มาแต่โซเบาแม่น
แม่นแหละหากนมา
อืม
มาได้ซบเบา
หาก็มา
อืม
บ่แม่นคนแถวนี้ได้พวกพวกลูกพวกหลานอยู่พูนอยู่บ่อแก้วพูน
อืม เนาะ อืม
แม่เฒ่าเคยไปบ่บ่อแก้ว
บ่ไปใกล้เถอะเนาะ
ไกลไกลบ้านอยู่พูนดู
เออ
เออโอ้
อ๋อ พวกลูกพวกหลานนี่มาตามหาแม่เฒ่าแหละมาหาแม่เฒ่านี่มาแต่บ่อแก้วพุ่นเด้
อืม อืม อืม
เพื่อจะมาหาแม่เฒ่านี่เด้
แต่สบายดี
แม่เฒ่าก็เคยไปบ่แก้วอ่ะ
โอ้สบายดีสบายดี
อืมเรียบร้อย
เคยไปแล้วโอ้เพิ่นเรียบร้อยนะเคยไปแล้วเนาะ
โอ้ เรียบร้อยแล้วเคยไปแล้ว
ไปแต่ยามเป็นสาวน้อยพุ่นก็
เออ
ไปแต่ลายมือจะไป
<laughs>
อ๋อ
เขาเพมาแค่มือเราเขาจะมานี่
อือฮึ <laughs>
เขาว่าจะขี้เมมายามนี่อะไรมึง
อ่าเขาเจ้าสิขี่รถเมล์มายาม
อืม อืม
อ๋อ
เออ
<coughs> คุณดอยเห็นอยู่ทงเห็นอยู่ทงเจ้าบ่แม่นมีน้ำมามาให้แม่เฒ่ากินได้บ่
ช่วยกันแปลด้วยทุกคน
โอ้มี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 
เพิ่นคืออยากกินน้ำมาขอจับกล้องให้ไปไปเอาไป แม่เฒ่าเดี๋ยวลูกหลานสิเอาน้ำให้กินก่อนเด้อ
อืม
คือจะอยากกินน้ำเนาะ
กินกินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้ว
กินดอกกินแล้ว
อ๋อ
เขาก็กินน้ำ
กินข้าวกินน้ำแล้ว เปฟืนนักเนี่ย
กินแล้วเขาจังมานี้
โดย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 
มาตัดผู้เดียวอันนี้น่ะ
เอาแม่เฒ่าน้ำ
ตัดคนเดียวอ่ะ
อืมเอาไปช่วย
น้ำ น้ำสะอาดสะอาดแม่เฒ่า
จะเจอพอหาช่วยกินเนี่ย
น้ำสะอาด
เอาเลยแม่เฒ่าเออ กินน้ำก่อนเย็นๆอ่า
อืมอืม
อ่าโถ่ๆๆชื่นใจนะบัดนี้เนาะ
แม่เฒ่ามาตัดคนเดียว
อืม
ตัดฟืนน่ะ
อืม เอ๊ะ
โอ้ตัดผู้เดียวนะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวจักหน้อยนั่งเซาเมื่อยหายเมื่อยแล้วก็จังไปเฮือนเนาะ
มาจังเลยไป
หรือว่าแม่เฒ่าขี่รถเป็นบ่นี่สอนครูดอยเลยก็ได้
อืม มีบ้า
มีฟืนเหนียวไปสร้าง
<laughs> โอ
มีเด้
ไป
อื้ มฟืน
บ่หรือว่าเฮาโอ้สร้างสร้างบ่เอาฟืนไปเฮาก็รถจักรเนาะ
<laughs>
คันสร้างเอาฟืนไปเอาฟืนไปให้แม่เฒ่าเลยเอาป้าไว้บ้านหั้น
บ่ฮู้เฮือนเพิ่นอีก
อืมเอาเลยแม่เฒ่านั่น
นี่เอาไป
อ๋อเงิน
เออเงิน
<laughs>
บ่ลีให้กะ
อืมเพิ่นเนอะไอ้กินยาชู
<laughs> อ๋อโดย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 
จักพันได้นั่นน่ะ
แต่
ต่อเลยหั่นต่อเลย
จักเฮฮู
อ้าวบ่ฮู้อ่ะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้
อืม
ซั่นลูกหลานเอาเงินให้แม่เฒ่าแม่เฒ่าก็จิฮู้อ่ะ
อืมเฮฮู
<laughs>
บ่ฮู้กะหัว
เฮ้ เฮ้จักมิ
ใบเลยก็บ่ฮู้
ถ้าไปเลยเลย ไปเด็กกูที่นี้
อันไหนเพิ่นว่าจังได
ใบใบมันหยังบ่ฮู้อันนั้นน่ะ
ฮะ
ใบจักพันเด้นั่นน่ะ
จัก
บ่ฮู้
อืมเฮ้
แม่เฒ่ารักษามันดีเด้อ
อืม
เอาไว้ไปซื้อเลยกิน
สบายดี
โดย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 
ทุกอย่างประมาณนี้
อันไหน
ทุกเลยเห็นประมาณนี้
ได้บ่นี่
บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่น
นี่แหละ เห็นมานี่อ่ะ
แม่นแหละแม่นแหละหาก็มา
ฮะเออ
อ๋อ
อ่า
เนี่ยเออ
หาเขามา
หาก็ลูกเมืองซบเบามาสิไปเมืองเม็งไซ
นี่เด็ก อืม
<laughs> บ่
<laughs>
เห็นปะ
ค่อยเข้าใจภาษากันเนาะแม่เฒ่าเนาะ
แม่น
เห็นปะไปนี่
อันใดก็
อืม
อันไหนเด้ เว้าหยังเด้
มาเห็นปะไปนี่อ๋อ
เออจิไปแล้ว
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เฒ่าเดี๋ยวลูกหลานเอาเอา
เออ
เอาแม่อันนี้นะ
เงินให้แม่เฒ่าก่อนซั่นนี่
อืมไปเถอะ
โอ้แม่เฒ่าเกือบเกือบ
เกือบเกือบเกือบนำเอาไปเลยแม่เท่านำเอาไปเลยเอาไว้กิน
เกือบมาหายอ่ะ อืมเบาอ่ะเอาเอ้ยเอาไม่ชัว
บ่เอาเลย
เขาหายชู
แม่เฒ่า
อืมไม่ได้
เอาเอาเงินเอาไว้ไปซื้อเนื้อกินเด้อ
โดยเอาไปชูเอเอาไม่ชู
<laughs> ขอบใจเด้อ
อืมเอาไม่ชูพาหาชู
ขอบใจ
สบายดีเนอะ
เอาไปซื้อชิ้นกินเด้อ
อืมอืมอืมจะเป็นช่างเนอะอืม
แล้วก็ ซื้อเกือบเลยเด้อ
อืม เป็นเด้อสบายชูสบายเนอะกินวันนะ
โดยโดยโดย เอาไปซื้อเกือบเลยเด้อ
หาแม่เฒ่าอันนี้ดีกว่าลูกหลานเอาให้
อืม เธอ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 ไปชูเอชูก็เอชูหน่วยแนว
<laughs> โอเคโอเค
ในแนวพาหาชูอ่ะ
บ่เป็นหยังลูกหลาน
โดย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 
อืมขับ
เต็มใจให้
โดยโดยโดย
ใจเนอะ กิน
อืม
โดยรักษามันดีนะแม่เฒ่าเนอะ
วันเนอะ อืมสบายดี
เอาใช้มันดีๆโอ้บนกินตกแม่เฒ่า
เออ สบายดีเป็นเลย
เอาน้ำได้บ่แม่เฒ่าจักหน่อยอยากกินน้ำนี่
อืมไปเอาเอาเอาไปหัน
เอาไปหันเอาบ่ได้คุณได้เอากิน
ไปไปเนี่ย
แค่นี้เนาะ
อืม
เออจะหันจะหัน
เอาที่ยกให้
เนี่ยช่วยอ่ะ
<laughs> ยกช่วย
ตกอ่อนอยู่นี่
เดินไป
เอาตะโค้
โอ ถูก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 
เออเออ
ความหนัก
อืม ถือภาษามามามา
อยู่ดีมีแห้งนะแม่เฒ่าเนอะ
เออจ้าสบายดี
ค่อยค่อยไปค่อยไปแม่เฒ่า
จะเป็นนังเนอะ
ไปเลยไปเลยนัก
โดยโดยโดย
เออทุกคนจะแพ้เนอะ
โดย ใส่ไม่คนเฒ่าเนาะทุกคนเนาะ
เป็นนังสบายดีโอ้เนอะ
กาเนาะทุกคนตามที่เขาสอบถามเนาะก็คือชื่อของเพื่อนนั่นชื่อแม่เฒ่าเก่าเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็คือเพื่อนนั่นอยู่บ้านอ่า บ้านอิหยังเขาก็ลืมเนาะ บ้านหยังก็ดำ ไปทางนี้เนาะ บ้านหยังก็ ก็เพิ่นนั่นอยู่บ้านทางหน้านี่แหละเนาะแต่ว่าอ่าสำหรับพี่น้องเพิ่นแท้เพิ่นว่าไปไปอยู่บ้านร่องซานหมดเนาะทุกคนเนาะก็เพิ่นนั่นอยู่ที่อ่าเมือง เมืองซบเบานะทุกคนเนาะเมืองซบเบาแขวงหัวพันก็ไม่เห็นเพิ่นก็เฮาก็สื่อสารนำเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยฮู้ปานใดทุกคนเนาะก็คือจับใจความได้เป็นบอนเป็นบอนซื่อๆนะก็เลยว่าบ่ค่อยเข้าใจพอปานใดแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือทางแม่เฒ่าเพิ่นนั้นเปฟืนมาทุกคนเปฟืนโอ้ความหนักเฮาสามคนยกจนจะแจ๊ะทุกคน ฟืนฟืนที่เพิ่นเปมาน่ะมี มีเฮาแล้วก็มีทางอ่าครูคิวแล้วก็มีทางอ่าผู้ดอยเนาะอ่าโทพากันยก จนจิแจ๊ะทุกคนความใหญ่เนาะแต่ว่าแม่เฒ่าเพิ่นเปไปเซ้ยนะก็เพิ่นนั่นต้องได้มาเอาฟืนเพิ่นว่ายังสิกลับมาเติมได้เนาะเฮาก็อดเป็นห่วงบ่ได้ทุกคนแดดก็ร้อนอีกเนาะแต่ว่าเฮ็ดแนวใดได้เนาะมันเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาเจ้านะก็มีแต่ให้กำลังใจเพิ่นไปเนาะก็ได้เอาเงินของผู้ใหญ่ใจบุญก็คือเงินของอ่าแม่วิไลพรบุญทิวิไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเนาะช่วยเหลือเพิ่นไปในครั้งนี้แสนกีบนะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเงินคำไหลนองเงินทองไหลมาเนาะสาธุ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะเฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนมาจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนสบายดี